พ่อพันธุ์วัวอเมริกันบราห์มันแดง Cutter หกหกเจ็ด และ Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Mister Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า เขาเกิดวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสิบเก้า เป็นพ่อพันธุ์จากค่าย Heart BC บรามัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสังกัด เอ สองสาม Ranch Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า เขาเป็นวัวที่ไม่มีเขาแต่กำเนิด โดยมีพันธุกรรมของวัวโพอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางพันธุกรรมของ Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า พ่อของ Mister Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า คือ VL Rojo Mocho ห้าทับหนึ่งสี่ศูนย์ ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์สายหลักอีกสายหนึ่งของฟาร์มเซนต้าเอลีนาแลนด์ ซึ่งเขาเป็นวัวโพ เป็นวัวที่ไม่มีเขาแต่กำเนิด ปู่คือ VL Rojo REY หนึ่งทับสิบเอ็ด เขาเป็นวัวสายเลือดต่างอีกตัวหนึ่ง เนื่องจากในตัวของเขาไม่มีสายวินเชสเตอร์และสายเอ็กซเรย์ พ่อของปู่คือเลหนึ่งหนึ่งศูนย์ทับห้า เป็นวัวพ่อพันธุ์ชื่อดังที่ทางอเมริกานำเข้ามาจากเม็กซิโก สายทางแม่ของ Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า แม่ของเขาคือ วี แปด สี่เจ็ดแปดทับแปด ซึ่งเป็นสายของ Elmo Manso ที่ได้รับความใหญ่ทางด้านโครงสร้าง ส่วนตาของเขาคือ วี แปด สี่ห้าแปดทับเจ็ด หรือเจ้า Noble การันตีด้วยรางวัลพ่อพันธุ์ที่ให้ลูกได้รับรางวัลเป็นอันดับหนึ่งถึงสองปีซ้อนในปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ พ่อของตาคือ JDH Mr Elmo Manso สามศูนย์เก้าทับสี่ เขาเป็นพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันแดงอันดับหกของโลกในปี สองพันยี่สิบ และอาจนับได้ว่าเขาเป็นวัวเทาตัวหนึ่งที่สายเลือดข้ามไปปรับปรุงทั้งวัวเทาและวัวแดงในยุคปัจจุบัน เรามาดูค่า อี พี ดี ของ Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า ค่า บี ดับเบิลยู น้ำหนักแรกคลอดมีค่า สองจุดสาม น้ำหนักเมื่อหย่านมที่อายุ สองร้อยห้า วันมีค่า สี่สิบสาม น้ำหนักเมื่ออายุครบหนึ่งปีมีค่า หกสิบเก้า และค่าน้ำนมมีค่า ห้าจุดศูนย์ เป็นวัวที่มีค่าน้ำหนักแรกคลอดค่อนข้างเยอะ และค่าน้ำนมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สรุปจุดเด่นของ Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า เป็นวัวสะโพกใหญ่ ลำตัวกว้าง แนวสันหลังตรง มีความหนาและความลึก มีความสมส่วน มีความเชื่อง และยังมีเม็ดสีที่เข้มจัดจ้านมาก Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า เป็นการรวมตัวกันของพันธุกรรมของวัว VL Santa Elena Ranch และ วี แปด Ranch ทำให้โดดเด่นทางด้านสีและด้านโครงสร้าง Mister CBR หกหกเจ็ดทับแปด หรือเจ้า Cutter เขาเกิดวันที่ สี่ เมษายน สองพันสิบแปด เป็นวัวที่มีการเลือกใช้น้ำเชื้อกันอย่างแพร่หลายทั้งในไทยและต่างประเทศ ข้อมูลทางพันธุกรรมของ Mister CBR Cutter หกหกเจ็ดทับแปด พ่อของเขาคือ Maximus Rojo แปดสิบสองทับสี่ เป็นพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันแดงอันดับหนึ่งของโลกในปี สองพันยี่สิบ และเป็นพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันแดงที่มีคะแนนสะสมสูงสุดในปี สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวัวแดงที่มีความ smooth และสมส่วนจาก Watkins Cattle Company แอล แอล ซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ปู่คือ JDH Santorio Manso แปดแปดหนึ่งทับห้า พ่อของปู่คือ JDH Mister Elmo Manso สามศูนย์เก้าทับสี่ พ่อของปู่ของเจ้า Cutter หกหกเจ็ดทับแปด ก็คือพ่อของตา Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า นั่นเอง สายทางแม่ของ Cutter หกหกเจ็ดทับแปด คือ Miss CBR VIVA สี่เก้าหนึ่งทับศูนย์ ส่วนตาคือ Mister H Maddox Manso หกแปดสี่ทับแปด ตาของเขายังได้รับรางวัลจากงานประกวดต่างๆมากมาย เช่น International Grand Champion Grey Brahman Bull ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่า อี พี ดี ของ Cutter หกหกเจ็ดทับแปด น้ำหนักแรกคลอดมีค่า สองจุดแปด และลูกค่อนข้างตัวใหญ่ น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า ยี่สิบห้า น้ำหนักเมื่ออายุครบหนึ่งปีมีค่า สี่สิบเอ็ด และค่าน้ำนมมีค่า สี่จุดศูนย์ เป็นวัวที่มีค่าน้ำนมอยู่ในระดับปานกลาง รางวัลและผลงานของ Mister CBR Cutter หกหกเจ็ดทับแปด เขาได้รับรางวัล Red Show Bull of the Year ในปี สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือตัวอย่างผลงานการจ่ายลูก Miss เอช ซี Piper หนึ่งหกสามทับสอง พ่อคือ CBR Cutter หกหกเจ็ดทับแปด เขาจ่ายลูกให้ลำตัวยาว เหลี่ยมตัวสวย ชีดกระชับ มีความ smooth สรุปจุดเด่นของ Mister CBR Cutter หกหกเจ็ดทับแปด เป็นวัวที่มีความโดดเด่นทางด้านกล้ามเนื้อเป็นอย่างมาก บั้นท้ายใหญ่โครงสร้างแข็งแรง ราคาน้ำเชื้อ Mister CBR Cutter หกหกเจ็ดทับแปด น้ำเชื้อรวมเพศ หนึ่งโดส ราคาประมาณ สามพันหกร้อย บาท Mister Heart BC สิบเอ็ดทับสิบเก้า น้ำเชื้อรวมเพศ ราคาประมาณโดสละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร หรือจะให้ผมรีวิวโคตัวไหน คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพบกันใน อี พี ต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ